สติในที่ประชุม ฟังเป็น พูดชัด อยู่สงบ การประชุมเป็นกิจกรรมที่ผู้คนจำนวนมากต้องเผชิญในชีวิตการทำงาน เป็นช่วงเวลาที่หลายความคิดถูกนำมาพูดคุย หลายมุมมองถูกแลกเปลี่ยน และหลายอารมณ์ก็ปรากฏขึ้นในเวลาเดียวกัน ที่ประชุมจึงไม่ใช่เพียงเวทีแห่งการทำงาน แต่ยังเป็นเวทีแห่งการเผชิญใจมนุษย์ การจะทำให้การประชุมเป็นไปด้วยความราบรื่น ไม่ได้อยู่ที่ข้อมูลมากน้อยเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่การมีสติเป็นเครื่องนำทาง เมื่อมีสติการฟังจะชัด การพูดจะตรง และใจจะสงบแม้ท่ามกลางความขัดแย้ง การฟังเป็นคือหัวใจแรกของสติในที่ประชุม เพราะบ่อยครั้งคนเราเข้าประชุมเพื่อรอจังหวะที่จะพูด มากกว่าจะฟังสิ่งที่ผู้อื่นกำลังสื่อ เมื่อใจไม่ฟังอย่างแท้จริง สิ่งที่รับได้ก็เป็นเพียงเศษเสี้ยว ไม่ใช่ความเข้าใจทั้งหมด ผลคือเกิดการตีความผิด เกิดความขัดแย้งโดยไม่จำเป็น แต่เมื่อมีสติใจจะไม่เร่งคิดคำตอบก่อนจบประโยคของผู้อื่น แต่ตั้งมั่นเพื่อรับฟังสิ่งที่ถูกสื่อออกมาอย่างเต็มที่ การฟังเช่นนี้ไม่เพียงได้สาระที่ครบถ้วน แต่ยังทำให้ผู้พูดรู้สึกว่าตนได้รับการเคารพ ส่งผลให้บรรยากาศการประชุมผ่อนคลายและเปิดกว้าง การพูดชัดคือผลจากการมีสติพิจารณาก่อนเปล่งคำออกมา เมื่อใจเร่งเร้าด้วยอารมณ์คำพูดที่ออกมาย่อมสับสน หรือกระทบกระแทกผู้อื่นโดยไม่ตั้งใจ แต่เมื่อสติอยู่กับคำพูด จะรู้ว่าคำไหนเกินไป คำไหนทำร้าย คำไหนไม่จำเป็น จึงเลือกถ้อยคำที่พอดีและตรงประเด็น การพูดชัดไม่ได้หมายถึงการใช้ถ้อยคำหรูหรา แต่หมายถึงการพูดด้วยใจที่มั่นคงและเมตตา ทำให้สารที่ต้องการสื่อไปถึง โดยไม่สร้างรอยร้าว การประชุมจึงก้าวหน้า ไม่วนเวียนอยู่กับความไม่เข้าใจ หรืออารมณ์ที่ถูกกระตุ้น การอยู่สงบคือแก่นสำคัญที่สติทำให้เกิดขึ้น เพราะการประชุมเต็มไปด้วยความเห็นต่าง ความกดดันจากเวลา และความคาดหวังของแต่ละฝ่าย หากใจไม่สงบก็จะถูกลากไปตามกระแสอารมณ์ที่ผุดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ความโกรธอาจผลักให้โต้เถียงเกินเหตุ ความกลัวอาจทำให้ไม่กล้าแสดงความคิดเห็น ความกังวลอาจทำให้พูดผิดพลาด แต่เมื่อใจสงบเพราะมีสติเป็นเครื่องค้ำยัน อารมณ์เหล่านั้นจะไม่ครอบงำง่าย ใจสามารถยืนอยู่ท่ามกลางแรงกดดันได้โดยไม่หวั่นไหว การมีสติในที่ประชุม ยังทำให้เห็นความจริงว่า การประชุมไม่ใช่การเอาชนะ แต่คือการหาทางออกร่วมกัน ใจที่เต็มไปด้วยอัตตา ย่อมมองการประชุมเป็นเวทีพิสูจน์ตนเอง ต้องให้ความเห็นของตนถูกต้อง ต้องให้เสียงของตนดังกว่าผู้อื่น แต่ใจที่มีสติย่อมเข้าใจว่า ทุกความเห็นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของภาพรวม ไม่มีใครครอบครองความจริงทั้งหมด การรับฟังและการพูดอย่างพอดี จึงเป็นหนทางสร้างทางสายกลางที่นำไปสู่ความก้าวหน้า เมื่อการฟังมีสติ การพูดมีสติ และใจอยู่สงบ การประชุมก็จะกลายเป็นพื้นที่แห่งการสร้าง ไม่ใช่พื้นที่แห่งการทำร้าย ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นก็จะไม่บานปลาย แต่จะกลายเป็นช่องทางให้เห็นความแตกต่าง และหาจุดสมดุลร่วมกัน การประชุมที่เต็มไปด้วยสติ จึงไม่ใช่เพียงการหาข้อสรุปของงาน แต่ยังเป็นการฝึกใจให้มั่นคงท่ามกลางความหลากหลายของผู้คน ดังนั้น สติในที่ประชุมจึงดั่งเสาหลักที่ค้ำยันการทำงานร่วมกัน ฟังเป็นเพื่อเข้าใจผู้อื่น พูดชัดเพื่อสื่อสารตรงประเด็น และอยู่สงบเพื่อไม่ถูกอารมณ์ครอบงำ เมื่อสามสิ่งนี้ประสานกัน การประชุมไม่ว่าจะยุ่งยากเพียงใด ก็จะเป็นพื้นที่ที่สร้างทั้งผลงานและความเข้าใจร่วมกัน ทำให้งานเดินหน้าไปพร้อมกับใจที่มั่นคงและสงบ